ทุกคนคลิปนี้มันเป็นไปได้ยังไงคะ เอาแตงโมมาใส่ในสับปะรดโตมาได้แตงโมสับปะรดแบบนี้เลย อย่างนี้ต้องลองหน่อยแล้ว
ใส่ถุงเลย
ก็ไปจัดมาทั้งแตงโมแล้วก็สับปะรดเลยสิคะ เอาหัวสับปะรดออก แล้วก็ใส่ชิ้นแตงโมเข้าไป ไปหาที่ฝังดินกันค่ะ
ว้าว
ทุกคนจำน้องต้นไม้ผมงอกได้ไหมคะ เราจะขุดดินข้างๆน้องเลยค่ะ แล้วก็เอาสับปะรดแตงโมฝังลงไป ต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนคะเนี่ย น้องๆเห็นคลิปนี้ตอนผ่านกี่ชั่วโมงแล้ว เราลุ้นพร้อมกันเลยจ้า หลังจากที่ปลูกแตงโมสับปะรดทิ้งไว้หนึ่งคืน เราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่คือน้องตอนที่เราเริ่มปลูกค่ะมาลุ้นพร้อมกันว่าน้องจะกลายเป็นแตงโมสับปะรดไหมนู่นเลยจ้ะน้องอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูค่ะเฮ้ยทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหมอะน้องโตขึ้นค่ะ ว้าวสับปะรดแตงโมโตขึ้นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เราจะรอน้องโตขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะผ่าออกมาดูว่าข้างในมีแตงโมหรือเปล่า มันเป็นไปได้ยังไง ทุกคนเห็นคลิปนี้ตอนนานแค่ไหนแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันเลยจ้า ผ่านมาเกือบหนึ่งอาทิตย์ที่เราปลูกต้นสับปะรดแตงโมไว้ วันนี้มาดูกันค่ะว่าผ่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง สับปะรดแตงโมของเราโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ ลองเด็ดมาผ่ากันดูค่ะ พี่กลัวทุกคนจะไม่เชื่อนะคะ ก็เลยไลฟ์สดผ่าพร้อมน้องๆเลยค่ะ ทุกคนในไลฟ์เป็นพยานหนึ่งสองสามเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงคะเนี่ย ทุกคนในไลฟ์ถึงก็ตกใจกันเลยทีเดียว แชร์ให้ทุกคนบนโลกได้รู้เลยค่ะ
น้อง Fern ไปซื้อแกงให้แม่หรือยังลูก
อุ๊ยแม่เรียก